สวัสดีครับทักทายแฟนบอลหงแดงกันทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกับเอกมะขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับมีข่าวหงแดงมาแจ้งให้ทราบนะครับตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุดเพิ่งมาเมื่อคืนนี้เลยนะครับโดมินิก โซบอสไลครับมิดฟิลด์จากอาร์เบไลป์ซิกจริงๆเป็นข่าวมาช่วงวันสองวันนี้แล้วก็มาเปรี้ยงในค่ำคืนนี้เลยนะครับล่าสุดลิเวอร์พูลใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญานะครับประมาณเจ็ดสิบล้านยูโรหรือว่าหกสิบล้านปอนด์ในการที่จะดึงตัวโดมินิก โซบอสไลเข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้นะครับก็เป็นมิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีนะครับปีที่แล้วได้แชมป์เดเบโพคาวกับอาร์เบไลป์ซิกตัวนี้คือตัวที่เจเกนคอปหมายมั่นปั้นมือว่าจะดึงมาร่วมทัพจริงๆมีข่าวกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าช่วงหลังก็ไปมีข่าวกับเกฟเฟนตูรามมานูโคเน่กันซะเยอะกับกลายเป็นว่าช่วง สองสาม วันหลังนี่มีข่าวไม่นานแล้วก็ดึงตัวมาได้สำเร็จนะครับตอนนี้นักเตะเนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางด้านลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือคือรอตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับนี่เป็นรายที่สองของลิเวอร์พูลที่เสริมทัพมานะครับโดมินิก โซบอสไลเดี๋ยวจับตาดูว่าจะเล่นเข้าระบบของเจเกนคล็อปได้หรือเปล่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีจากฮังการีนะครับเล่นกับอาร์เบไลป์ซิกเมื่อปีที่แล้วผลงานค่อนข้างดี สี่สิบแปด นัดยิงไป สิบ ลูกทุกรายการกับอาร์เบไลป์ซิกครับถือว่าเป็นรายที่สองส่วนรายแรกอย่างที่ทราบไปครับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับที่ย้ายมาจากทางด้านไบรตันอ่ะทางด้านอเล็กซิสใส่หมายเลขสิบส่วนโซบอสไลจะใส่หมายเลขไหนตอนนี้ถ้าเป็นมิดฟิลด์เบอร์ที่ว่างอยู่คือเบอร์แปดนะครับเบอร์เดียวกับทางด้านสตีเฟนเจอราร์ดแล้วก็ทางด้านนาบีเกต้าที่ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านเวเดอร์เบรเมนเท่ากับว่าณชั่วโมงนี้โซบอสไลน่าจะเหมาะกับเบอร์เสื้อหมายเลขแปดนะครับอวยพรให้โชคดีกับสังกัดใหม่แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเชื่อว่าตลาดซื้อขายรอบนี้ไม่น่าจะหยุดอยู่ที่โดมินิก โซบอสไลนะครับเจเกนคล็อปต้องการมิดฟิลด์อีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัวรวมไปถึงตำแหน่งอื่นด้วยโดยเฉพาะกองหลังน่าจะมีเพิ่มมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นตลาดซื้อขายปิดกันในช่วงปลายเดือนสิงหาคมแฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะได้เห็นนักเตะเพิ่มมาอีกสักรายหรือสองรายนะครับอ่ะวันนี้อัปเดตคร่าวๆนะครับรายล่าสุดคือโดมินิก โซบอสไลนะครับยินดีกับแฟนหงแดงทุกท่านด้วยรายต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกมะขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า หรือว่าเอกโพราชา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ